วุ้นเส้นเปิดเส้นทางความรักกับไฮโซนิก เรียกได้ว่าทำเอาบรรยากาศงานแถลงครั้งนี้เองเนี่ยอบอวลไปด้วยพลังแห่งความรักแล้วค่ะสำหรับโมเมนต์สุดพิเศษระหว่างคุณนิกธนภูมิกุลหวานใจนักธุรกิจนำเอาดอกไม้ช่อโตไปมอบให้นักแสดงสาวคนสวย อย่างวุ้นเส้นวิริฒิพานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่านำไปมอบให้ถึงบนเวทีกันเลยทีเดียวทำเอาบรรดาช่างภาพเองต้องรัวชัตเตอร์ เก็บช็อตความประทับใจครั้งนี้จนนิ้วแทบล็อกเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ทางด้านของวุ้นเส้นเองออกมาเปิดใจแบบจัดเต็มถึง status ความรักครั้งล่าสุด ดูเหมือนว่าจะหวานเวอร์ลงตัวเอามากๆ แถมเจ้าตัวยังออกปากว่าต้นรักที่ปลูกร่วมกันกับไฮโซนิกนั้นยืนยันยาวนานมามากกว่า 3 ปีแล้วด้วยค่ะ จะน่ารักขนาดไหนกับโมเมนต์นี้มาติดตามรับชมกันค่ะ